สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะโบมีเรื่องมาให้คุณผู้ชมตรวจเช็คสุขภาพตัวเองดูค่ะ ว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะคะ ทานเยอะแต่น้ำหนักไม่ขึ้น เหนื่อยง่าย ใจสั่น ขี้ร้อน ถ้าคุณผู้ชมมีอาการเหล่านี้รวมกันนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีอาการเสี่ยงต่อการเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษก็ได้ค่ะ วันนี้โบอยู่ที่โรงพยาบาลเวชธานีนะคะ จะไปพบคุณหมอแล้วก็หาวิธีการตรวจเช็คก่อนที่จะเป็นโรคนี้กันค่ะ ตามโบมาเลยค่ะ
ช่วงร้อยแปดสุขภาพ สามสิบเจ็ด องศา
และตอนนี้นะคะโบอยู่กับแพทย์หญิงบัณฑิตาด่านสุนทรวงศ์อายุรแพทย์โรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณโบ สวัสดีค่ะ
ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษ เราขอถามก่อนได้ไหมคะว่าต่อมไทรอยด์ทำหน้าที่อะไรคะ
ค่ะต่อมไทรอยด์เนี่ยเป็นต่อมไร้ท่อชนิดหนึ่งนะคะอยู่ที่บริเวณคอด้านล่างใต้ลูกกระเดือกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ก็คือการผลิตแล้วก็หลั่งฮอร์โมนฮอร์โมนไทชื่อว่าฮอร์โมนไทรอยด์
ค่ะ
นะซึ่งมีใช้ไอโอดีนเป็นส่วนประกอบในการสร้างนะคะฮอร์โมนนี้มีหน้าที่ในฝ่ายกระตุ้นพูดง่ายๆก็คือจะหลังจากที่ออกกระแสเลือดเนี่ยก็จะไปกระตุ้นอวัยวะต่างๆในร่างกายเพื่อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเข้าใจ
อย่างเช่นว่า กระตุ้นการเผาผลาญนะคะเวลารับประทานอาหารก็เผาผลาญเพื่อให้เกิดพลังงานให้เกิดความร้อนกระตุ้นหัวใจนะคะให้ทำงานให้บีบตัวดีนะคะกระตุ้นสมองนะคะแล้วกระตุ้นลำไส้แล้วก็ระบบต่างๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้เนื่องเนื่องจากในเด็กเนี่ยนะคะอาจจะมีหน้าที่พิเศษก็คือทำให้เกิดการเจริญเติบโตกระตุ้นกระดูกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กที่ขาดฮอร์โมนไทรอยด์ตั้งแต่ยังเล็กหรืออยู่ในครรภ์เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เลี้ยงไม่โตนะคะแล้วก็สมองไม่พัฒนาหรือที่เรียกกันว่าเป็นโรคเอ๋อ
อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าโรคไทรอยด์มีกี่ประเภทคะอาจารย์
ไทรอยด์เนี่ยนะคะก็อาจจะแบ่งตามการผลิตฮอร์โมนที่ว่ามีฮอร์โมนมากเกินไป
ค่ะ
นะอันนี้เราก็เรียกว่าฮอร์โมนไทรอยด์เกินหรือไฮเปอร์ไทรอยด์
ไฮเปอร์ไทรอยด์
หรือไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
นะคะอีกอย่างก็คือว่าผลิตน้อยเกินไปสร้างไม่พออันนั้นก็คือขาดฮอร์โมนไทรอยด์หรือที่เรียกว่าไฮโปไทรอยด์นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีโรคอีกกลุ่มก็คือว่าต่อมไทรอยด์มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะใหญ่ขึ้นทั่วๆเขาก็เรียกว่าคอพอก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ
นะคะทีนี้ถ้าเกิดใหญ่เป็นก้อนเนื้อหรือซีสอันนั้นก็เป็นเรื่องของเนื้องอก
แต่เราขอเจาะไปที่ไทรอยด์เป็นพิษแล้วกันว่ามีอาการอย่างไร
ค่ะฮอร์โมนไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็คือ เยอะเกินไปฮอร์โมนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกิดการกระตุ้น
ค่ะ ค่ะ
ระบบต่างๆของร่างกายมากเกินไป
ค่ะ
นะคะสังเกตง่ายก็อย่างเช่นหัวใจก็จะเต้นเร็ว
ค่ะ
ชีพจรเต้นไวนะคะถ้าเกิดว่า ไวมากๆอาจจะเกิดการเต้นผิดจังหวะหรือหัวใจล้มเหลวนะคะกระตุ้นสมองก็ทำให้หงุดหงิด
โอ้ อืม
นะคะบางทีหงุดหงิดนอนไม่หลับนะคะกระตุ้นลำไส้ก็อุจจาระบ่อยถ่ายบ่อยท้องเสียนะคะแล้วก็กระตุ้นระบบเผาผลาญทำให้บางคนเนี่ยทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
อืม อืม
นะคะทานเท่าไหร่ก็น้ำหนักลดนะคะอันนี้ก็บางคนก็ชอบแต่จริงๆแล้วไม่ดีเพราะว่าทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย
ค่ะ แล้วมีวิธีการป้องกันไหมคะ
เอ่อ วิธีการป้องกันเนี่ยอาจจะยังมีไม่ชัดเจนเพราะว่าสาเหตุโดยตรงเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบมักจะเกิดขึ้นเองอาจจะมีส่วนจากกรรมพันธุ์หรือระบบภูมิต้านทานของร่างกายที่ทำงานแปรปรวนไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้นการป้องกันโดยตรงเนี่ยก็ยังไม่มีวิธี
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามีสิ่งกระตุ้นได้เหมือนกันนะคะสิ่งกระตุ้นที่เกิดภาวะไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยก็อย่างเช่นเครียดเรื้อรังร่างร่างกายอ่อนเพลียพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าควันบุหรี่อันนี้เพราะว่ามีส่วนที่จะกระตุ้นไทรอยด์ได้
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงล่ะคะคุณหมอ
กลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะคะอันแรกก็คือว่าเพศหญิงนะคะผู้หญิงเนี่ยจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบไทรอยด์เนี่ยมากกว่าผู้ชายอย่างน้อย
โอ้มัน เพราะอะไรอะคะ
เกี่ยวสี่เท่าโดยประมาณ
สี่เท่าเลยเหรอคะคุณหมอ
สี่ถึงแปดเท่า
เพราะอะไรอะคะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดเกี่ยวกับฮอร์โมนหรือว่าระบบภูมิต้านทานนะคะเพราะว่าโรคไทรอยด์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิต้านทานที่แปรปรวน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผู้หญิงเนี่ยจะเป็นโรคในกลุ่มนี้มากกว่าผู้ชายอยู่แล้วตัวอย่างโรคอื่นๆก็อย่างเช่นโรค เอส แอล อี หรือโรครูมาตอยด์ที่ผู้หญิงก็จะเป็นมากกว่าผู้ชาย
อืม แล้วอย่างนี้ถ้าคุณหมอลองถามคุณผู้ชมให้ลองเช็คอาการว่ามีอาการแบบไหนที่ควรที่จะได้รับการรักษาล่ะคะ
ก็แล้วแต่ประเภทนะคะอย่างเช่นถ้าฮอร์โมนไทรอยด์มากเกินไปหรือที่เรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษก็จะมีอาการอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะเหนื่อยง่ายใจสั่นขี้ร้อนน้ำหนักลดนะคะหงุดหงิดนอนไม่หลับนะคะอ่อนเพลียง่ายนะคะเหงื่อแตกมากนะคะแต่ถ้าเป็นฮอร์โมนไทรอยด์น้อยเกินไปก็จะอาการตรงกันข้าม
ค่ะ ค่ะ แล้ววิธีการรักษาล่ะคะคุณหมอรักษายังไง
การรักษาจะมีสามวิธีโดยโดยหลักๆนะคะอย่างแรกคือรับประทานยา
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันที่สองก็คือการผ่าตัดต่อมซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยนิยม
ค่ะ
นะคะเพราะว่าก็ต้องนอนโรงพยาบาลดมยาสลบนะคะนะแล้วนอกจากว่าต่อมใหญ่มากหรือมีเนื้องอกถึงจะนี่ถึงจะนิยมการผ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างก็คือการกลืนแร่หรือกลืนรังสีไอโอดีนอันนี้คือการทำลายเนื้อต่อมโดยใช้แร่ไอโอดีนนอกจากนี้ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีมีการใช้ยาไทรอยด์ฮอร์โมนในในทางที่ผิดอย่างเช่นพอได้ยินว่าไทรอยด์เนี่ยทานแล้วทำให้เผาผลาญดีบางทีเนี่ย บางผู้ผลิตบางบางบางเจ้าอาจจะเอาไปใส่ในยาลดน้ำหนักอะไรเงี้ย
อ๋อ
บางทีทานยาลดน้ำหนักมีอาการเหนื่อยเนี่ยดูอาจจะมีฮอร์โมนไทรอยด์อันนี้แค่หยุดยาก็หาย
แล้ววิธีการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยต้องทำยังไงคะ
โดยทั่วไปก็คือว่า ให้รักษารับประทานยาอย่างสม่ำเสมอนะคะตามที่แพทย์สั่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะทำใจให้ผ่องใสอย่าเครียดแล้วก็หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้กระตุ้นไทรอยด์ได้นะคะแล้วก็เนื่องจากไทรอยด์เนี่ยเป็นโรคที่รักษาได้เพียงแต่ว่าใช้เวลาแล้วก็ต้องการการติดตามอย่างสม่ำเสมอก็ควรที่จะพบแพทย์ตามนัดนะคะไม่ควรพออาการรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วหยุดยาหรือว่าไม่ไปติดตามอะไรเงี้ยอาจจะกำเริบใหม่ภายหลังได้
ค่ะ อืม อืม อย่างที่คุณหมอบอกนะคะ การดูแลตัวเองแล้วก็คอยหมั่นตรวจเช็คสุขภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็เป็นการป้องกันโรค แล้วก็สามารถที่จะรักษาได้ทันท่วงทีนะคะ วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณแพทย์หญิงบัณฑิตาด่านสุนทรวงศ์ อายุรแพทย์โรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึม โรงพยาบาลเวชธานีที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเวชธานี มาตรฐาน JCI โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ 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 ศูนย์